คนเราเป็นพี่เป็นน้องกันเนี่ยนะฮะการงอนการโกรธกันน้อยใจกันนี่ก็เป็นเรื่องธรรมดาแม้กระทั่งสามพี่น้องร่วมสาบานอย่างเล่าปี่กวนอูเตียวหุยท่านเชื่อไหมครับเตียวหุยเนี่ยตัวโตโตครับแต่ว่าใจเนี่ยน้อยเป็นที่ใจน้อยนะมีอยู่คราวหนึ่งเนี่ยที่เกิดการแยกย้ายกันไปโดยการที่แตกกระสานซ่านเซนโดยไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเล่าปี่ไปทางไปอยู่กับอ้วนเสี้ยวเตียวหุยไปอยู่บนภูเขากลายเป็นโจรภูเขาส่วนกวนอูเนี่ยไปอยู่กับโจโฉนะด้วยความจำใจเพราะต้องดูแลพี่สะใภ้ปรากฏว่าพอกวนอูรู้ว่าเล่าปี่ยังมีชีวิตอยู่ก็พาพี่สะใภ้นั้นหักห้าด่านจัดการหกขุนพลหลุดรอดมาจนกระทั่งเจอเตียวหุยท่านผู้ชมเชื่อไหมครับเตียวหุยเนี่ยแทบจะเข้าไปทำร้ายกวนอูฮะเข้าใจผิดคิดว่ากวนอูนั้นเป็นคนที่ไม่ดีละทิ้งคำสัตย์สาบานที่สวนท้อไปเข้ากับโจโฉกวนอูพยายามอธิบายหลายต่อหลายครั้งทั้งสังหารซัวหยงที่เป็นทหารโจโฉให้เห็นต่อหน้าเตียวหุยก็ยังไม่แน่ใจแม้กระทั่งซุนเขียนกับบีตกมาเล่าให้ฟังว่าท่านกวนอูเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยมันเป็นเหตุผลความจำเป็นหรือแม้กระทั่งจับทหารของโจโฉได้ก็ให้มาเล่าเท่าที่จำได้ว่ากวนอูเป็นอย่างไรในขณะที่ทำงานกับโจโฉก็ยังไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วท่านเชื่อไหมครับว่าใครเนี่ยที่ทำให้เตียวหุยเนี่ยกลับมาคืนดีกับกวนอูอีกครั้งคำพูดใครที่มีน้ำหนักมากที่สุดลองทายดูครับปรากฏว่าคำพูดของกำฮูหยินและบีฮูหยินครับเท่านั้นครับคำพูดของพี่สะใภ้ทั้งสองเท่านั้นที่ทำให้เตียวหุยนั้นเข้าใจอย่างหมดจดเคลียร์ร้อยเปอร์เซ็นต์กับกวนอูได้ก็เลยนำมาเล่าให้ฟังว่าแม้กระทั่งเตียวหุยที่ตัวโตนั้นนะแต่ก็ยังเป็นคนใจน้อยต้องมีกาวใจระหว่างสองพี่น้องอย่างกวนอูและเตียวหุย